เมื่อปี สองพันแปด Elon Musk ยืนอยู่บนขอบเหว SpaceX จรวดระเบิด สาม ลูกติดต่อกัน เสียเงิน ร้อย ล้านดอลลาร์ Tesla เหลือเงินในบัญชีแค่ สอง สัปดาห์ เขาเพิ่งหย่าครั้งที่ สอง ต้องขายบ้านหลังสุดท้าย หนังสือเขียนหัวข้อ The End of Elon Musk นักลงทุนถอนเงิน หุ้นร่วง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม้แต่เพื่อนสนิทก็บอกยอมแพ้เถอะ แต่วันนี้ สิบหก ปีต่อมา เขาเป็นคนรวยที่สุดในโลก สองแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ SpaceX ส่งมนุษย์ไปอวกาศ Tesla ขายได้ล้านคัน คำถามคือ เขาทำยังไงถึงไม่เคยกลัวล้มเหลว วันนี้เราจะมาไขความลับ สาม หลักความคิด ที่ทำให้ Elon Musk เปลี่ยนจากคนที่เกือบล้มละลาย เป็นคนที่เปลี่ยนโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีคิดคนสำเร็จ และ สาม หลักความคิดนี้ไม่ใช่แค่ Elon Musk เท่านั้นที่ใช้ บิลเกตส์เขาใช้เมื่อเขาตัดสินใจเลือกเรียนที่ Harvard วอร์เรน บัฟเฟตใช้เมื่อเขาลงทุนในโคคาโคล่า เจฟ เบโซสใช้เมื่อเขาสร้าง Amazon จากโรงกระดาษ หลักการเหล่านี้คุณก็สามารถนำไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นในงานธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัว หลักการแรกที่ทำให้ Elon Musk และเศรษฐีเหล่านี้ไม่เคยกลัวล้มเหลว คือ first principle thinking หรือการคิดจากหลักการพื้นฐาน ฟังดูซับซ้อนไหม ไม่เลย มันง่ายกว่าที่คิด ลองนึกภาพคุณอยากทำพิซซ่า คนทั่วไปจะคิดยังไง สั่ง Grab Food สิง่ายดี แต่คนที่ใช้ first principle จะถามว่า พิซซ่าทำมาจากอะไร แป้ง ซอส ชีส ผัก เนื้อ แล้วถ้าเกิดฉันซื้อวัตถุดิบมาทำเองจะประหยัดได้เท่าไหร่ ปรากฏว่าทำเองต้นทุนลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละคือ first principle ย้อนกลับไปหาสาเหตุพื้นฐานแทนที่จะยอมรับสิ่งที่มีอยู่ Elon Musk ใช้หลักการนี้กับจรวด ปี สองพันสอง เขาอยากซื้อจรวดส่งไปดาวอังคาร แต่ราคา หกสิบ ล้านดอลลาร์ต่อลูก แพงมาก คนทั่วไปจะยอมแพ้ จรวดมันแพงอยู่แล้วไม่มีทางถูกลง แต่ Elon Musk ถามว่าจรวดทำมาจากอะไร อลูมิเนียม เหล็ก คาร์บอนไฟเบอร์ อิเล็กทรอนิกส์ เขาคำนวณต้นทุนวัตถุดิบ พบว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย ที่เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือค่าแรงและกำไร ถ้าผมสร้างเองจะเป็นยังไง นี่คือจุดเริ่มต้นของ SpaceX วันนี้ SpaceX สร้างจรวดได้ในราคา หนึ่ง ใน สิบ ของคู่แข่ง หรือดู Tesla ปี สองพันแปด ทุกคนบอกรถไฟฟ้าขายไม่ได้ แบตเตอรี่แพง ชาร์จไม่สะดวก อีลอนถาม ทำไมแบตเตอรี่ถึงแพง ลิเธียม โคบอลต์ นิกเกิล กราไฟต์ เขาคำนวณต้นทุนวัตถุดิบพบว่า ถ้าซื้อวัตถุดิบมาผลิตเองจะถูกลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ Tesla มี Giga Factory ที่ผลิตแบตเตอรี่ถูกที่สุดในโลก สำคัญที่สุด First Principle ไม่ใช่แค่สำหรับเศรษฐี คุณใช้ได้เหมือนกัน อยากได้งานใหม่อย่าคิดแค่ส่งเรซูเม่ หาใครจ้างให้ ให้ถามว่าการจ้างงานประกอบด้วยอะไร ปัญหาที่บริษัทต้องแก้ ทักษะที่ต้องการงบประมาณ แล้วคิดว่าคุณจะแก้ปัญหาได้ยังไง อยากลดน้ำหนัก อย่าคิดแค่ซื้อยาลดน้ำหนัก ให้ถามว่าน้ำหนักเพิ่มมาจากอะไร แคลอรี่เข้ามากกว่าออกหรือเปล่า ให้คิดปรับสมการให้แคลอรี่เข้าน้อยกว่าออกสิ คุณอยากรวย อย่าคิดแค่หาเงินให้เยอะ ให้ถามว่าความมั่งคั่งมาจากอะไร สินทรัพย์ที่สร้างรายได้ การลงทุนที่ทำกำไร ทักษะที่มีคุณค่า แล้วให้มุ่งสร้างสิ่งเหล่านั้น อยากมีร้านกาแฟ อย่าคิดแค่ว่าขอสินเชื่อไปเช่าพื้นที่ ให้ถามว่าลูกค้าซื้อกาแฟเพราะอะไร รสชาติ บรรยากาศ ความสะดวก ราคา แล้วหาวิธีให้สิ่งเหล่านั้นในต้นทุนที่ต่ำที่สุด อยากออกแบบแอป อย่าคิดค่าจ้างโปรแกรมเมอร์แพง ๆ ให้ถามว่าแอปประกอบด้วยอะไร ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ฐานข้อมูลการเชื่อมต่อฟีเจอร์ แล้วเรียนรู้ทีละส่วน หรือหาทีมใหม่ที่คิดค่าแรงสมเหตุสมผล ความจริงคือปัญหาส่วนใหญ่ที่เราคิดว่าแก้ไม่ได้นั้น มันแก้ได้หมด เพียงเราต้องถอดรหัสมันให้ถึงจุดพื้นฐาน First principle คือการเปลี่ยนคำว่าทำไมไม่ได้เป็นทำยังไงให้ได้ จากมันแพงเป็นทำให้ถูกได้ยังไง จากไม่มีใครทำได้เป็นผมจะเป็นคนแรกที่ทำได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Elon Musk ถึงไม่กลัวความล้มเหลว เพราะเขารู้ว่าทุกปัญหามีทางออก เพียงแค่ต้องศึกษาและขุดให้ลึกพอ แต่ First Principle เป็นแค่จุดเริ่มต้น หลักการที่ สอง ที่จะทำให้คุณไม่เคยยอมแพ้ หลักการที่ สอง ที่ทำให้ Elon Musk ไม่เคยกลัวความล้มเหลว ฟังแล้วอาจจะช็อก เขาไม่ได้เป็นคนเสี่ยงแบบบ้าบิ่น เขาไม่เสี่ยงด้วยอารมณ์ เขาเสี่ยงด้วยข้อมูล นี่คือ calculated risk taking หรือการคำนวณความเสี่ยง คนทั่วไปมองว่า Elon Musk เป็นคนบ้าพลัง ที่กระโดดลงไปทำสิ่งที่ไม่มีใครทำ แต่ความจริงคือเขาคำนวณทุกอย่างแบบนักคณิตศาสตร์ ลองดูตลาดรถไฟฟ้าปี สองพันสาม ทุกคนมองว่า Elon Musk บ้าไปแล้ว ทำไมไปแข่งกับ Toyota บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes แต่เขาวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลที่ หนึ่ง ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลที่ สอง รัฐบาลเริ่มกดดันเรื่องมลพิษ ข้อมูลที่ สาม เทคโนโลยีแบตเตอรี่ดีขึ้นทุกปี ข้อมูลที่ สี่ ค่ายรถยนต์ใหญ่ยังไม่จริงจังกับรถไฟฟ้า เพราะกลัวกระทบยอดขายรถน้ำมัน นี่คือช่องว่าง เขาคำนวณ ถ้าผมเข้าไปตอนนี้ มีเวลา สิบ ปี ก่อนที่พวกเขาจะตามมา เวลา สิบ ปีพอไหมสำหรับสร้างแบรนด์และเทคโนโลยีที่เหนือกว่า คำตอบคือ พอ ผลลัพธ์คือวันนี้เทสลามีมูลค่ามากกว่าโตโยต้าและค่ายรถยนต์ใหญ่ยังวิ่งตามไม่ทัน หรือดู Falcon Heavy โครงการที่คนเรียกว่าฆ่าตัวตายทางธุรกิจ จรวดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีอำนาจส่งของหนักขึ้นอวกาศได้มากกว่าใคร คนวิจารณ์ว่ามันใหญ่เกินไป ซับซ้อนเกินไป ไม่มีใครต้องการ แต่ Elon Musk วิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลที่ หนึ่ง นาซาและกองทัพต้องการส่งดาวเทียมขนาดใหญ่ขึ้นอวกาศ ข้อมูลที่ สอง การส่งไปดาวอังคารต้องใช้จรวดพลังสูง ข้อมูลที่ สาม คู่แข่งไม่มีใครพัฒนาจรวดแนวนี้ ที่สำคัญที่สุด เขาใช้หลักการ modular design ไม่ได้สร้างจรวดใหม่ทั้งหมด แต่เอา Falcon Heavy สามลูกมาผูกกัน ลดต้นทุนและความเสี่ยง เขาคำนวณว่าถ้าล้มเหลว เสียแค่ต้นทุนพัฒนา แต่ถ้าสำเร็จได้ตลาดพิเศษที่ไม่มีคู่แข่ง กำไรที่คาดหวังเทียบกับความเสียหายที่คาดหวัง คุ้มค่า ผลลัพธ์คือ Falcon Heavy ยิ่งสำเร็จ SpaceX ได้สัญญาพิเศษจาก NASA และกองทัพ มูลค่าหลายพันล้าน สิ่งที่อีลอนทำจริง ๆ คือ เขาแปลงสิ่งที่ดูเป็นการเสี่ยงแบบบ้า ให้กลายเป็นการเสี่ยงที่คำนวณได้ การเสี่ยงแบบบ้าคือ ลงทุนเงินทั้งหมดซื้อลอตเตอรี่ การเสี่ยงที่คำนวณได้คือ การศึกษาตลาด วิเคราะห์คู่แข่งขัน แล้วลงทุนในสิ่งที่มีโอกาสชนะสูง เขาใช้สูตรง่าย ๆ คือ ผลประโยชน์ที่อาจได้หาร ด้วยความเสียหายที่อาจเกิด ถ้าผลลัพธ์มากกว่า สาม เขาถึงจะทำ เทสลาผลประโยชน์ที่อาจได้คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมรถยนต์ ความเสียหายที่อาจเกิด คือเสียเงินลงทุน อัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สิบ คุ้มค่า SpaceX ผลประโยชน์ที่อาจได้ คือการทำให้มนุษย์เป็นสายพันธุ์หลายดาวประเคราะห์ ความเสียหายที่อาจเกิดคือเสียเงินลงทุน อัตราส่วน หนึ่ง ต่อร้อย คุ้มค่ามาก คุณก็ใช้หลักการนี้ได้ อยากเปลี่ยนงาน อย่าลาออกแบบบ้าๆ ศึกษาตลาดงานก่อน หาข้อมูลเงินเดือน วิเคราะห์ทักษะที่ขาด สร้างแผน backup แล้วค่อยเปลี่ยน อยากเริ่มธุรกิจ อย่าลงทุนเงินทั้งหมดตั้งแต่วันแรก เริ่มเล็กๆ ทดสอบตลาด หาลูกค้า pilot พิสูจน์ว่าคนอยากซื้อจริง แล้วค่อยขยาย อยากลงทุนหุ้น อย่าฟังข่าวลือซื้อทันที ศึกษางบการเงิน วิเคราะห์อุตสาหกรรม ดูการแข่งขัน ตั้งจุดหยุดขาดทุน แล้วค่อยลงทุน อยากเรียนต่อต่างประเทศ อย่าสมัครแบบลุ่มๆ วิเคราะห์ผลตอบแทนของแต่ละหลักสูตร ดูอัตราการได้งานเปรียบเทียบค่าใช้จ่าย หาทุนการศึกษา แล้วค่อยตัดสินใจ
สูตรของอีลอนคือ ข้อมูลบวกการวิเคราะห์ บวกการคำนวณ เข้ากับความเสี่ยงที่ควบคุมได้ เขาไม่เคยเสี่ยงโดยไม่มีข้อมูล เขาไม่เคยลงทุนโดยไม่มีแผน backup เขาไม่เคยทำสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะได้อะไร นี่คือเหตุผลที่เขาไม่กลัวล้มเหลว เพราะเขารู้ว่าแม้จะล้มเหลว เขาก็คำนวณมาแล้วว่าจะเสียอะไรบ้าง และเขาพร้อมรับมือ แต่การคำนวณความเสี่ยงนี้ยังไม่ใช่หลักการสุดท้าย หลักการที่ สาม หลักการที่สำคัญที่สุดที่แยก Elon Musk ออกจากนักธุรกิจทั่วไป เขาไม่ได้คิดแค่วันนี้พรุ่งนี้ เขาคิดถึง ร้อย ปีข้างหน้า นี่คือ long term vision หรือการมองการไกล ในขณะที่คนอื่นคิดแค่ผลกำไรไตรมาสหน้า Elon Musk คิดถึงอนาคตของมนุษยชาติ SpaceX ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อสร้างจรวด แต่เกิดขึ้นเพื่อทำให้มนุษย์เป็น multiple planetary species หรือสายพันธุ์หลายดาวเคราะห์ เป้าหมายคือถ้าหนึ่งล้านคนไปอยู่ดาวอังคาร ฟังดูออกบ้าๆใช่ไหม แต่เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ กลายเป็นเรื่องไม่สำคัญ เมื่อจรวด SpaceX ระเบิดครั้งที่ สาม Elon Musk ไม่ได้คิดว่าเสียเงินไป เขาคิดว่าถ้าผมยอมแพ้ มนุษยชาติจะติดอยู่บนโลกใบเดียวตลอดไป เมื่อนักลงทุนถอนเงิน เขาไม่ได้คิดว่าธุรกิจล้มเหลวแล้ว เขาคิดว่าผมต้องหาทางใหม่ เพื่อพันธกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่คือพลังของ Mission Driven Thinking เมื่อคุณมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ความล้มเหลวกลายเป็นแค่บทเรียน ไม่ใช่จุดจบ ดูเทสลา คนมองว่า Elon Musk อยากสร้างรถยนต์ แต่ไม่แค่นั้น เป้าหมายจริง ๆ คือเร่งการเปลี่ยนผ่านของโลกสู่พลังงานยั่งยืน รถไฟฟ้าเป็นแค่จุดเริ่มต้น เขาไม่ได้อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ เขาอยากเป็นคนที่ช่วยโลกจากวิกฤตสภาพอากาศ เป้าหมายใหญ่ขนาดนี้ทำให้เขาไม่สนใจว่าใครจะมาดูหมิ่นหรือหัวเราะเยาะ ปี สองพันแปด เทสลาเกือบล้มละลาย แต่เขาไม่ยอมปิดบริษัท เพราะรู้ว่าถ้าเทสลาตาย การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดจะช้าลง สิบ ปี เขายอมขายบ้านหลังสุดท้าย ยอมหย่า แม้จะเจ็บปวด ยอมเสี่ยงทุกอย่าง เพราะเป้าหมายใหญ่กว่าความสุขส่วนตัว ผลลัพธ์คือวันนี้เทสลาไม่ใช่แค่สร้างรถไฟฟ้า แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้ทุกค่ายรถยนต์ในโลก หันมาทำรถไฟฟ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz Audi Volvo ทุกค่ายประกาศยุติรถน้ำมัน ภายในปี สองพันสามสิบ นี่คือพลังของการมองการไกล คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนธุรกิจของตัวเอง แต่เปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรม เจฟ เบโซสใช้หลักการเดียวกัน Amazon ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขายหนังสือ แต่เพื่อเป็น Earth Most Customer Centric Company บริษัทที่คิดถึงลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง เป้าหมายนี้ทำให้เขายอมขาดทุน ยี่สิบ ปี เพื่อสร้างระบบที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า ในขณะที่คู่แข่งมองแค่กำไรระยะสั้น Bill Gates กับ Microsoft เป้าหมายคือ a computer on every desk and in every home คอมพิวเตอร์ในทุกโต๊ะทุกบ้าน วิสัยทัศน์นี้ทำให้เขาเสี่ยงลาออกจาก Harvard และทุ่มเท ยี่สิบ ปีกับซอฟต์แวร์ สิ่งที่พวกเขาทำคือ พวกเขาไม่ได้ทำงาน พวกเขาทำงานของชีวิตพวกเขา พวกเขาไม่ได้สร้างธุรกิจ พวกเขาสร้างมรดก คุณก็ทำได้เหมือนกัน หาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง อยากเป็นครูอย่าคิดแค่สอนหนังสือ ให้คิดว่าผมจะสร้างเยาวชนที่เปลี่ยนอนาคตประเทศ เป้าหมายนี้จะทำให้คุณอดทนกับเงินเดือนน้อย เพราะรู้ว่าคุ้มค่า อยากเป็นหมอ อย่าคิดแค่รักษาคนไข้ ให้คิดว่าผมจะลดความทุกข์ของมนุษยชาติ เป้าหมายนี้จะทำให้คุณทนกับการเรียนหนัก เพราะมีความหมาย อยากทำธุรกิจ อย่าคิดแค่หาเงิน ให้คิดว่าผมจะแก้ปัญหาของสังคม เป้าหมายนี้จะทำให้คุณไม่ย่อท้อเมื่อลูกค้าไม่ซื้อ เพราะรู้ว่าคุณกำลังสร้างสิ่งดีให้โลก สูตรของการมองการไกลคือถามตัวเองว่า ถ้าผมสำเร็จ สิบ ปีข้างหน้า โลกจะเปลี่ยนยังไง ถ้าคำตอบฟังแล้วทำให้คุณขนลุก นั่นคือเป้าหมายที่ถูกต้อง เมื่อคุณมีเป้าหมายใหญ่กว่าตัวเอง ความกลัวจะหายไป เพราะคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง คุณทำเพื่ออนาคตที่ดีกว่า นี่คือเหตุผลที่ Elon Musk ไม่เคยกลัวความล้มเหลว เพราะเขารู้ว่าแม้จะล้มเหลวร้อยครั้ง แต่ถ้าสำเร็จแค่ครั้งเดียว เขาจะเปลี่ยนโลก และนี่คือ สาม หลักการที่ทำให้คนเหล่านี้ไม่เคยกลัวความล้มเหลว First Principle Thinking Calculated Risk Thinking และ Long Term Vision แต่รู้หลักการอย่างเดียวไม่พอ คำถามสำคัญคือ คุณจะเริ่มต้นอย่างไร ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนจากคนที่กลัวความล้มเหลว เป็นคนที่พร้อมเสี่ยงเพื่อความสำเร็จ เราเพิ่งได้เรียนรู้ สาม หลักการที่ทำให้ Elon Musk และเศรษฐีระดับโลกไม่เคยกลัวความล้มเหลว หลักการแรก First Principle Thinking การคิดจากหลักการพื้นฐาน อย่ายอมรับสิ่งที่มีอยู่ ถามว่าทำมาจากอะไรแล้วสร้างใหม่ให้ดีกว่า หลักการที่ สอง Calculated Risk Thinking การคำนวณความเสี่ยง อย่าเสี่ยงด้วยอารมณ์ เสี่ยงด้วยข้อมูล คำนวณผลประโยชน์ที่อาจได้ หารด้วยความเสียหายที่อาจเกิด หลักการที่ สาม Long Term Vision การมองการไกล หาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ทำเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ไม่ใช่แค่ผลกำไรวันนี้ แต่รู้แค่นี้ไม่พอ คุณต้องลงมือทำตอนนี้เลย เริ่มต้นด้วยหลักการแรกวันนี้ เลือกปัญหาหนึ่งในชีวิตคุณ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ อะไรก็ได้ แทนที่จะยอมรับว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ถามว่าปัญหานี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ย้อนกลับไปหาสาเหตุพื้นฐาน แล้วคิดวิธีแก้ใหม่ งานไม่ดี อย่าคิดแค่เปลี่ยนงาน ถามว่างานที่ดีประกอบด้วยอะไรบ้าง เงินเดือนดี สภาพแวดล้อมดี โอกาสเติบโต แล้วหาทางสร้างสิ่งเหล่านั้นที่งานปัจจุบัน หรือไปหาที่มีครบ เงินไม่พอ อย่าคิดแค่หาเงินเพิ่ม ถามว่าเงินมาจากอะไร ทักษะ เวลา การลงทุน เครือข่าย แล้วมุ่งสร้างสิ่งเหล่านั้น น้ำหนักเกิน อย่าคิดแค่ออกกำลังกาย ถามว่าน้ำหนักควบคุมด้วยอะไร อาหาร การเผาผลาญ ฮอร์โมน ความเครียด แล้วจัดการทุกด้าน ถัดไปใช้หลักการที่ สอง การคำนวณความเสี่ยงก่อนตัดสินใจอะไร ให้หาข้อมูลก่อน อยากเปลี่ยนงาน ค้นหาเงินเดือนในตลาด ดูว่าบริษัทไหนกำลังขยายตัว วิเคราะห์ทักษะที่ขาด คำนวณว่าถ้าเปลี่ยนแล้วจะได้อะไรเสียอะไร แล้วค่อยตัดสินใจ อยากลงทุน อย่าฟังแค่ข่าวลือแล้วซื้อทันที ให้ศึกษาบริษัท ดูเงินการเงิน วิเคราะห์อุตสาหกรรม คำนวณผลตอบแทนที่คาดหวัง เทียบกับความเสี่ยง แล้วค่อยลงทุน อยากเริ่มธุรกิจ อย่าลงทุนด้วยเงินก้อนโตตั้งแต่วันแรก ให้เริ่มเล็กๆ ทดสอบไอเดีย หาลูกค้าตัวอย่าง พิสูจน์ว่าคนอยากซื้อจริง คำนวณว่าขยายธุรกิจจะได้กำไรเท่าไหร่ เสียเท่าไหร่ แล้วค่อยขยาย สุดท้าย หาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง นั่นลองคิดว่า สิบ ปีข้างหน้าโลกจะเปลี่ยนยังไง คุณอยากแก้ปัญหาอะไรของสังคม คุณอยากสร้างอะไรที่มีความหมาย อาจจะเป็นการศึกษาที่ดีกว่า สิ่งแวดล้อมที่สะอาดกว่า คนแก่ที่มีความสุขมากกว่า เด็กที่มีโอกาสมากกว่า อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหมาย เมื่อคุณหาเป้าหมายใหญ่เจอแล้ว ความกลัวจะหายไป เพราะคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง คุณทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือ เริ่มต้นวันนี้ อย่ารอวันจันทร์ อย่ารอปีหน้า อย่ารอให้พร้อม เพราะคุณจะไม่มีวันพร้อมหรอก Elon Musk ไม่ได้รอให้มีเงินพันล้านถึงจะเริ่ม SpaceX เขาเริ่มด้วยเงินที่มี แล้วหาเงินเพิ่มระหว่างทาง คุณก็เหมือนกัน อย่ารอให้สมบูรณ์แบบ เริ่มด้วยสิ่งที่มี แล้วปรับปรุงระหว่างทาง จำไว้ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู ความล้มเหลวคือครู มันสอนให้คุณรู้ว่าอะไรไม่ได้ผล เพื่อให้คุณหาสิ่งที่ได้ผล เอดิสันล้มเหลวพันครั้งก่อนจะคิดค้นหลอดไฟ ดิสนีย์ถูกไล่ออกจากงาน เพราะเขาไม่มีจินตนาการ โอปราห์ถูกไล่ออกจากงานแรกเพราะไม่เหมาะกับทีวี แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ เพราะรู้ว่าความล้มเหลวเป็นแค่ทางผ่านไม่ใช่จุดหมาย ตอนนี้คุณรู้แล้ว รู้สามหลักการที่จะทำให้คุณไม่เคยกลัวความล้มเหลวอีกต่อไป คำถามคือ คุณจะทำอะไรกับความรู้นี้ อย่าให้วิดีโอนี้เป็นแค่ความบันเทิง แต่ให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นวันนี้ เริ่มต้นตอนนี้ เพราะโลกกำลังรอคนที่กล้าเสี่ยง กล้าลองสิ่งใหม่ กล้าฝันใหญ่ และคนคนนั้นคือคุณ ขอบคุณที่รับชมวิธีคิดคนสำเร็จ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมลงมือทำ เพราะคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คิด และโลกต้องการสิ่งที่คุณจะสร้าง ไปทำให้สำเร็จ สุดท้าย หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่ผู้เราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติ ไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆ ด้านของชีวิต ขอผู้ฟังจงโชคดีสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ